หนึ่งถามว่าการทำเลสิกจะส่งผลเสียในอนาคตไหมครับ อายุ สามสิบแปด ปี สายตาสั้นประมาณ สองร้อย เอียงประมาณ สองร้อย โอเคค่ะ ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยก็การทำเลสิกอายุที่เหมือนกับว่าเหมาะแล้วก็คุ้มค่าเนี่ยก็คือช่วงที่ยังเป็นวัยรุ่นอยู่ ยังไม่มีสายตายืดยาวตามอายุเนี่ยนี้เราก็จะสามารถอยู่กับสิ่งที่ทำได้ค่อนข้างนานนะคะ แต่ว่าถ้าอายุใกล้ สี่สิบ แล้วเนี่ยก็การทำเลสิกเนี่ยก็อาจจะ เรียกว่าไงเอ่ย พอเราอายุ สี่สิบ เป็นต้นไปเนี่ยจะเริ่มมีภาวะสายตายืดยาวตามอายุตามมานะคะ หมายความว่าอะไร หมายความว่าที่ใกล้เนี่ยเราจะเริ่มมองใกล้ไม่ชัด แล้วอาจจะต้องยืดมือออกไป หรือว่าต้องใส่แว่นอ่านหนังสือช่วย แปลว่าถ้าสมมติเราทำตอนที่เรายังไม่มีสายตายืดยาวตามอายุ เราก็แก้ไขโดยการมองไกลให้เห็นชัด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมคะ แต่ว่าพอเราอายุประมาณ สี่สิบ ขึ้นไปเนี่ย เราเริ่มมองใกล้ไม่ชัดแล้ว แปลว่าเราก็ต้องหยิบแว่นมาใส่ในการอ่านหนังสือที่ใกล้ หรือว่าทำงานหน้าจอคอมที่ใกล้ ซึ่ง มันก็กลายเป็นว่าเราทำเลสิกเพราะว่าเราไม่อยากใส่แว่นใช่ไหมคะ แต่ว่าพออายุ สี่สิบ เอ๊ะ มีสายตายืดยาวตามอายุเราก็ต้องกลับมาใส่แว่นมองใกล้อยู่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นก็คืออาจจะต้องเอ่อชั่งน้ำหนักดูว่า เอ๊ะ การที่เราคิดว่าเราจะปลอดแว่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันอาจจะไม่ได้นานมาก เพราะว่าเราอายุใกล้ที่จะมีสายตายืดยาวตามอายุแล้ว เช่นหลัง สี่สิบนะคะ แต่ว่าถามว่าการทำเลสิกมีผลเสียระยะยาวไหมเนี่ย จริงๆแล้วหลายท่านอาจจะกลัวว่า เอ๊ะ สายตาจะกลับหรือเปล่า หรือว่าแก้ได้ไม่เต็มที่หรือเปล่า ซึ่งในกรณีที่สายตากลับหรือว่าแก้ได้ไม่เต็มที่เนี่ย จะมักจะเกิดในคนที่สายตาสั้นเยอะมากๆเลยนะคะ เช่น หกร้อย แปดร้อย อะไรเงี้ยนะคะ ซึ่งของคุณที่ถามมาเนี่ย บอกว่าสั้นประมาณ สองร้อย เอียงประมาณ สองร้อย เนี่ยค่อนข้างน้อย ซึ่งก็มักจะมีความแม่นยำของการทำเลสิกสูงค่ะ ไม่ค่อยเกิดสายตากลับเท่าไหร่นะคะ ในเรื่องนี้ก็คือไม่ค่อยต้องกังวลมากค่ะ แต่ว่ากังวลเรื่องของ อายุ สามสิบแปด ปีมากกว่า เพราะว่าใกล้จะ สี่สิบ แล้ว เพราะฉะนั้นหลังอายุ สี่สิบ อาจจะเริ่มมีจำเป็นต้องใส่แว่นอ่านหนังสือช่วยอะไรเงี้ยนะคะ ไม่ได้เชิงปลอดแว่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ